สี่ยอดหญิงอัปลักษณ์แห่งประวัติศาสตร์จีน อัปลักษณ์ขั้นไหนที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ซึ่งพวกเธอถูกตัดสินว่าด้อยในรูปโฉม แต่พกคุณสมบัติอย่างอื่นมาพรั่งพร้อมไม่แพ้ใครเลยทีเดียว ก็เป็นที่รู้กันว่าหากกล่าวถึงสี่หญิงงามแห่งประวัติศาสตร์จีน ทุกคนคงอ่านและได้รับชมคุ้นหน้าคุ้นตากันดี จนสนิทกันเลยก็ว่าได้ และคงรู้จักชื่อของไซซี หวังเจาจวิน เตียวเซียน และหยางกุ้ยเฟย แต่ถ้าหากจะกล่าวถึงสี่ยอดหญิงอัปลักษณ์ ก่อนที่จะไปรับชมกับสี่ยอดหญิงอัปลักษณ์ ย้อนไปดูเรื่องราวของขงเบ้งที่เป็นที่สงสัยกันว่าขงเบ้งนั้นได้ภรรยาอัปลักษณ์จริงหรือ พงศาวดารสามก๊กจี้บทประวัติของขงเบ้งบันทึกว่า อุยศรีง่าน ปัญญาชนที่มีชื่อเสียงในถิ่น เมียนนั้นมาจากเกงจิ๋วมีนิสัยเปิดเผยกว้างขวางวันหนึ่งเจอขงเบ้งก็ออกปากยกลูกสาวให้ ข้าพเจ้ามีบุตรสาวรูปร่างอัปลักษณ์ผมเหลืองผิวดำแต่ปัญญาคู่ควรกับท่าน เรื่องขงเบ้งได้นางอุยซีเป็นภรรยาเป็นที่มาของข่าวคำขันต่อมาใครที่ได้เมียไม่สวยก็ จะเปรียบเปรย ทำเป็นขงเบ้งเลือกเมีย นางอุยซีนอกจากผิวดำร่างยังล่ำสันแข็งแรงแต่มีปัญญา เป็นผู้ประดิษฐ์โคยนม้าให้กับขงเบ้งใช้ขนเสบียงระหว่างทำศึก ขงเบ้งใช้เวลาทั้งชีวิตกับสงครามนางเป็นภรรยาที่ประเสริฐ อยู่กับบ้านปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้าเป็นแม่ที่ดี จูกัดเจียมบุตรชายได้ดีจูกัดเจียมเติบโตเป็นผู้รักษาเมือง เมี่ยนจู เมื่อเต็งงายกทัพมาตีเมืองเหมียนจูก็รักษาเมืองอย่างเข้มข้นสุดท้ายก็พลีชีพไปพร้อมกับจูกัดสงลูกชาย แต่ความเป็นจริงนางอุยซีไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อยู่ และอัปลักษณ์อย่างที่เล่าขานคำพูดของ อุยซีงานเป็นคำถ่อมตัว คนเป็นพ่อก็ไม่กล้าอวดว่าลูกสาวสวยมารดานางอุยซีเป็นพี่สาวร่วมท้องของภรรยาเล่าเปียว ไม่มีใครพูดว่าภรรยาเล่าเปียวไม่สวย พี่สาวร่วมท้องแม้รูปร่างจะต่างกันแต่ก็ไม่ถึงขั้นอัปลักษณ์ความเชื่อว่าอัปลักษณ์น่าจะมาจากคำนินทาคงเบ้งอยากยกฐานะของแซ่จูกัดกับแซ่อุยให้เสมอกันหากจะพูดถึงยอดหญิงอัปลักษณ์ในหน้าประวัติศาสตร์มีสี่ยอดหญิงอัปลักษณ์เช่นเดียวกับที่มีสี่ยอดหญิงงาม ยุคโบราณโพ้น ชื่อหมอหมู่หญิงอัปลักษณ์แม้จะถูกนินทาหมอหมู่ ใส่จริตคิดว่าตัวเองงามแต่โดยทั่วไปก็ชื่นชมความสามารถในการเลี้ยงไหม ทอผ้าแล้วตัดเย็บเป็นอาภรณ์ได้รับการยกย่องว่านารีผู้เริ่มเลี้ยงไหม หวงตี้เลือกเธอเป็นภรรยาหวงตี้รบชนะเหยียนตี้ พิฆาตซืออิ๋วได้เพราะมีหมอหมู่เป็นผู้ช่วยสำคัญ คนที่สอง จงหลีชุนยอดหญิงยุคจ้านฝออายุ40แล้วยังไม่ได้แต่งงานรูปร่างที่น่ากลัวหน้าผากยุบตาลึกท้องยื่นยาวข้อใหญ่ จมูกรั้งเชิดลูกกระเดือกโปน คออวยพอกผมบางอีกทั้งผิวดำราวกับลงรัก จงหลีชุนเกิดที่อำเภออู่เอี้ยนแคว้นฉีคนสมัยต่อมาใช้คำว่า สาวอู่เอี้ยนหมายถึงสาวอัปลักษณ์ครั้งหนึ่งที่ได้เข้าเฝ้า จวนหวางอ๋องแห่งแคว้นฉีเธอกล้าตำหนิข้อบกพร่องของจวนหวางอ๋องต่อหน้าแทนที่จะโกรธจวนหวางอ๋องซาบซึ้งใจตั้งเธอเป็นฮองเฮา คนที่สาม มึงกวง คนในยุคฮั่นตะวันออก อ้วนใหญ่และดำแต่ก็แข็งแรงมาก ยกครกเห็นใหญ่ได้สบาย ต่อมาเธอได้เป็นภรรยาของเหลียงหงชายหนุ่มฐานะดีรูปงามเธอปรนนิบัติสามีได้ดีเยี่ยมเหลียงหงชอบปลีกวิเวกอยู่ป่าเธอตามไปดูแลทำอาหารชั้นดีทุกมื้อเมื่อยกไปให้เธอก็จะยกถาดอาหารขึ้นเสมอคิ้วเมื่อยกไปให้เธอก็จะยกถาดอาหารขึ้นเสมอคิ้ว และก็สำนวนยกถาดขึ้นเสมอคิ้วเป็นที่โจษจันกันไปทั่วมาจากเรื่องนี้ คนที่สี่ ชื่อ หยวนซื่อเป็นธิดาหยวนเตอร์เวย คนในยุคราชวงศ์จิ้นตะวันออกแต่งงานกับหลี่หวินปัญญาชนมีชื่อตอนให้เจ้าบ่าวเข้าหอเล่ากันว่าหลี่หวินเห็นหน้าเธอแล้วก็วิ่งหนีแต่เมื่อได้สนทนากันด้วยมาตรฐานวัดวิญญูชน100 ข้อหลี่หวินก็ยอมรับ เธอบกพร่องรูปลักษณ์ข้อเดียวจึงยอมรับและรักเธอในฐานะภรรยาอยู่กันจนตายกันไปข้างหนึ่ง ทั้งสี่ยอดหญิงในประวัติศาสตร์จีน เป็นภรรยาคนระดับผู้นำและธรรมชาติของผู้นำก็ต้องมีศัตรูทางการเมือง การเมืองทำให้คนดีคนเลวได้ทำให้คนสวยเป็นคนขี้ริ้วก็ได้ และธรรมดาของพวกไพร่ก็มักจะหาเรื่องซุบซิบนินทาเจ้านายความจริงพวกเธออาจเป็นหญิงงามแต่กระบวนการนินทาหากจะว่าไปก็มีข้อดีตรงที่ ถ้าไม่สวยก็เติมความฉลาดให้ตรงกันข้าม ถ้าเป็นคนสวยก็ต้องตัดแต้มสวยออกไปแล้วนินทากันว่าโง่แสนโง่ ผู้หญิงที่อยู่ในสังคมชั้นสูงไม่ว่ายุคไหนระดับไหน ก็ต้องรับมือกับขี้ปากของชาวบ้าน บางหญิงถูกด่ามากกลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งไปได้หรือว่ากลายเป็นผู้หญิงที่เจ้าน้ำตา น่าสงสารไปด้วยประการฉะนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง นี่เป็นเรื่องราวของสี่สาวที่อัปลักษณ์ ไม่รู้ว่าจะอัปลักษณ์ไปถึงขั้นไหนนะครับแต่ว่าความจริงผมว่า ตัวบุคคลในประวัติศาสตร์จีน ผมว่าผู้หญิงทุกคนก็มีความโดดเด่นความสวยแตกต่างกันไป มันขึ้นอยู่กับว่า คนที่มองนั้นชอบแบบไหนมากกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆ พรานส่องโลกลาไปก่อน สวัสดีครับ